สะโดมาครับผม เร็วเร็วเร็ว ไอ้สัตว์สะโด วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว ไปแล้วไม่อยู่แล้วจ้า บักป้าไงมันล้วน บักป้ามึงยานยัง
สวัสดีครับอยู่กับพวกเราถุงขาดฟิชชิ่งเช่นเคยนะครับ วันนี้พวกเราจะมา ตกปลาหมายธรรมชาติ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 นะครับ
ชัดเลยเห็นครับ
เอ่อวันนี้มี เดิมพันอีกแล้วนะครับ วันนี้บทลงโทษคือ กินบักพริกนะกินบักพริกนะครับ เอ่อ กติกาคือให้ได้ปลาสองตัวนะครับ ค่อยชนะครับ ครับ เอ่อ ครับครับแค่นี้นะครับ <laughs> ไปลุยเลย
โอ้ยฟิล์ม เจอไม้แล้ว นั่งไงครับทุกคน เรียบร้อยครับอยู่ดู
ว้าว เออ เออลูซิน ลูซินสีดำไม่จ้าจ้า เออใช่มัน สีสวยอ่ะ
รถมือบ้านี่เรียนไปผู้เรียนน้ำ
ฝากผลงานด้วยนะครับขอบคุณครับ
เต็มกระบาล
สวยด้วย
ถ่ายครับผม ตัวนี้ทำไมถึงกระสูบแบบดูดปั๊บ
ว้าว
วิ่งสายย้อน นี่น้ำกันนี่ล่ะ ตามไปดูกันนะฮะ ตามไปดูกันเลยฮะ ไอ้ฟิล์มลมปุ๊บอันสกิปเปอร์รุดปื้อเหยียบรุดไปผ่าปะ ปลาไหวไปว่าท่านนี่กระโดดคุบดังเอ็ม
สวยครับ
อ๋อตายตายตาย
สวยๆครับ
งานเขามาอีก
หนูซิงสีดำ เห็นไหม
เจ้าเก่าเจ้าเดิม ปาดวะ
ใสสวยครับ
ขวาตัวหนึ่งเด้อ
อย่าลืมฝากผลงานด้วยนะครับ
ครับ
ครับจุ๊กจุ๊ก ซุ่มซุ่มซุ่มกองแล้วว่ะ
โอ้พี่ชัยรอดตายแล้วฮะ หลังจากหลุดไปหลายตัวฮะหลุดไปแปดล้านแปดแสนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าตัว โอ้ก็ตัวใหญ่แท้
อีกตัวหนึ่งด้วยใช่อีกตัวหนึ่งด้วย
ขี้มเดียวไปปะนี่ ไอ้ฟิล์ม ไอ้ฟิล์ม โจมเมื่อคืน ไอ้แม่ทำไมชาโดมาหันนี่โอ้ จงสายนะเจ้าทรงนั่นเจ้าทรงนะ ไม่ขาวแล้วละ ไอ้ฟิล์ม ทำไมปลาคอทุกประเภท
ตัวอยู่
ฮะ ผัวเมีย นั่นไง
อุ้ย
โนโน
ตัวบักเอกเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
คอยส่งแล้ว
กัดของเก่าตัวเลย อือหือกัดเยอะมากนะผู้ชม โอ้โห ดูเหมือนว่าเขาจะคุ้นเคยกับไม้นี้นะฮะ เคาะมาแบบ เคาะดัง เคาะดังตอก กองดังปัก ตะดอกปักแตกจวบจวบ นั่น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  สะโดดำครับจังหวะนี้เดี๋ยวเอาแล้วลากกันมา อือ เอาเอ้ยเอาเลย ฮะ
โอ้ขั้นขั้นขั้นโอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น
เอาละฮะอือหือโอ้ยดึงบ่ออก เอาละครับทุกคนสะโดไหมนะไม่ดูกันนะครับกัดไม่เลิกเลยนะฮะ ก็เลือกที่ไอ เอาแล้วนะฮะ ถ้ามันสั่นก็ขออภัยด้วยนะฮะ
ที่เปิดได้วะ
แล้วข่อยน้ำข่อย แล้วข่อยย่างไปหา
เอากิปเปอร์ไม่พูดแล้ว แล้วมึงเป็นคนผ่า
สะโดมาครับผม ไอ้สัตว์สะโด วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
Oh no!
ไม่แล้วไม่อยู่แล้วจ้า บักป้าแกมันล้วน บักป้ามึงยานยัง
นี่ปลากินบักเลือก
เร็วเร็วมามา
ปลาช่อนยักษ์กลับมาอีกครั้ง
แต่โลวะหำ
ว้าว
ไม่แตก
สวยๆครับ สวยๆครับ
ว่ากล้าจับว่ากล้าจับ โอ้ยพี่ไปขอตัวหนึ่งได้หรือกัน กาไหลเป็นมู
ว้าว สวยๆครับ เห็นไหม
เห็นหรือเปล่า
หนูสิง
สีดำ
หนูสิงสีดำครับ ใสเป้งๆเลยครับตัวอย่างใหญ่ครับ
กลัวตุ้มขาแท้กลัว
อย่าลืมฝากผลงานนะครับ ขอบคุณครับ
หลอดตายแล้วเว้ย
รอดตายแล้วเว้ย ว้าว
ไม่ได้กด นั่นไง อุ้ย ไอ้บังเฮียนะ นั่นไง นู่นฮะ อยู่นู่นนู่นเลยนะฮะ อยู่นู่นเลยฮะ ข้าเจ้าอยู่นู่นนะฮะผมซูมได้แค่นี้
รอดตายแล้วเว้ยสองแต้มฉันรอดตายแล้ว
ยกปลาขึ้นมาหน่อยฮะ
รอดตายแล้วฉันไม่ได้กินพริกแล้วไม่ได้กิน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 กูเลิกตกเลยกูเลิกตกเลย สบายใจเพราะการ ครับผมตอนนี้เราก็
มันน่ะว่าปีสุด
มาถึงบ้านแล้วครับจากเมื่อวานนะครับ เอ่อคือเมื่อวานนี้เรามันมาถึงบ้านมันค่ำก่อนนะครับก็เลยไม่ได้ทำวิดีโอวันนี้ก็มาทำวิดีโอนะครับที่บอกว่าใครแพ้กินพริกนะครับผมสรุปก็คือน้องฟิล์มได้ไปเท่าไหร่นะ
เป็ด
น้องฟิล์ม
สามตัว
น้องฟิล์มได้ไปสามตัวนะครับผม
กินสองได้ป่อง
มือหลังให้มันชนะข่อยเด้อ
อ่า ผมได้สองตัวนะครับผมแล้วก็พี่อิงได้อีกตัวหนึ่งเนาะ นี่ครับคนแห้วนะครับแต่แต่แต่น้องป้องเนี่ยเราตั้งกติกาให้ได้แค่ตัวเดียวก็จะรอดแห้วไปนะครับแต่ทีนี้น้องป้องตัวเดียวก็ไม่ได้นะครับแถมเล่นน้ำอีก
ไอ้ใช่
ทีนี้อ่าน้องฟิล์ม
ว่าถ้าได้เหรียญน้ำอยู่
น้องฟิล์มได้สามตัวก็เลยโอนอีกตัวหนึ่งมาให้น้องป้องกินอีกเป็นพริกสองเม็ดนะครับไหนชูพริกพริกจะจะสองเม็ดเลยครับนี่ครับใครแพ้โดนลงโทษอ้าว
เรากินอะไรวะ
จึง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 เอาเลยครับให้กินต่อเนื่องเลยนะครับกินกันสดสดหลุนซอยดองเป็นหลุนซอยดองเนี่ยเป็นหลุนซอยดองในฟิล์มมึงตายกูเพชร
กิน ปันสีเพชรบักคักบักแง่เว้ย
เฮ้ยกูเพชร
ภาษาเพชรเอียง
เอา ลูกที่สองตามไป
คุณน่ะมันนั่งแสบผมด้วย
แสบบ้าป่อง <laughs> ความรู้สึก เอาดีๆ
จากปากจากปากแหล่ดิพี่โซ่แหล่แล้ว
เฮ้ยไหนดูหน้าหน่อยหน้าแดง
อ่าเพชร
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดูก่อน
โอ้ย เผ็ดอยู่ดิไอ้ใหญ่
รอบหน้าจะนะรอบหน้าจะแห้ววะ
กูไม่เอา
ลาท่านผู้ชมไปก่อน
มือมือ
บทลงโทษตาแดงแล้ว
มือหลังเอาให้มันชนะไอ้ายเด้อ
เดี๋ยวต้อง <laughs> โอเคครับ
ว้า
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับตายแท้ๆ